สวัสดีครับวันนี้พวกเราทีมงานมอไซค์จะมาเหลาข่าว Honda ญึ่ปุ่นเปิดตัว 2022 HONDA Super Cub 110 Pro เรียกได้ว่าไม่ว่าจะยุคไหนนะครับก็เรียกได้ว่าเป็นรถยอดฮิตขวัญใจแม่บ้านเลยก็ว่าได้ครับ โดยจุดเด่นของตัวรถเนี่ยก็คือความประหยัดน้ำมันนั่นเองนะครับ ทาง Honda ญึ่ปุ่นเนี่ยก็ได้เปิดตัว 2022 HONDA Super Cub 110 Pro นะครับเรียกได้ว่าถูกใจสายแม่บ้านพ่อบ้านเลยทีเดียว เพราะตัวรถนะครับผมเน้นเกี่ยวกับการขนส่ง Delivery มากๆเลยครับ ตัวรถเองนะครับผมก็มีเครื่องยนต์ขนาด 109 cc นะครับผมระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ เบรกหน้าเนี่ยเปลี่ยนมาเป็นแบบดิสเบรกนะครับผมน้ำหนักตัวรถเนี่ยอยู่ที่ 111 กิโลกรัมนะครับผมตะกร้าหน้าเรียกว่าใส่ให้มาจากโรงงานเลยครับมีความแข็งแรงทนทานเป็นอย่างมากนะครับผม ไฟหน้าเนี่ยก็เปลี่ยนมาไว้ตรงข้างหน้าของตะกร้าหน้านั่นเองนะครับเป็นไฟแบบทรงกลมนะครับดูคลาสสิก และมีความผสมผสานร่วมสมัยมากๆนะครับผม เรียกได้ว่าดีไซน์ของตัวรถเนี่ยแตกต่างออกไปจาก Super Cub ที่เราเคยรู้จักกันอย่างสิ้นเชิงเลยนะครับผมเชื่อได้ว่า ต้องถูกใจหลายๆคนแน่นอนครับผมเพราะว่าไม่ว่าด้วยความสวยงาม การใช้งานได้จริงนะครับผมเรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราในการทำคลิปในครั้งต่อไปด้วยครับผมแมทไอซ์รายงาน